สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก่อนส่งนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจคืนดักไก่ดักนกนะครับ ของทางค่ายนะครับ มาดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ มีครบนะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับ เมมเสียงลำโพงหลักไก่เชือกผูกขาไก่ตอดไก่นะครับ ตัวเป่าเสียงตัวเมียนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ กระเป๋าไก่ตอนะครับ นกยางนะครับ นกกวักนกอีลุมนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ มาดูรายละเอียดงานคืนก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อชนนะครับบ่วง หกจุดห้า นิ้ว เจ็ด นิ้วนะครับ หลัก เก้า นิ้ว แปด นิ้วนะครับ มาดูรายละเอียดงานกันครับ เหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ การตีเกลียวนะครับ การติดกาวนะครับ ต่อสายหน้าเป็น พี อี นะครับ ตีเกลียวสองเส้นนะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับ บ่วงทองเหลืองตัวนี้เป็นเบอร์สิบหกนะครับ ใช้กับไก่กับนกได้เลยนะครับ แต้มติดกาวหัวกลางท้ายนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ โยงหลักเป็นกระดูกงูนะครับ สีจะออกน้ำตาลใบไผ่นิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคืนตีเหมือนกันนะครับ แต่หลักเก้านิ้วลูกค้าสั่งมานะครับ รายละเอียดงานเหมือนกันนะครับ นะครับ ต่อไปสายสายหน้าเป็น พี อี หมดเลยครับ ทองเหลืองเบอร์สิบหกนะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับไก่กับนกได้เลยนะครับ แต้มกาวหัวกลางท้ายให้นะครับ โยงหลักเป็นกระดูกงูนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้สั่งเข้มนะครับ นี่บ่วง หกจุดห้า นิ้วนะครับ แต่หลักเก้านิ้ว ตัวนี้เป็นคืนกึ่งทางกึ่งชนนะครับ บ่วงห้านิ้วนะครับ หลัก หกจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็น สี่จุดห้า นะครับ มีท่านไหนสนใจรายละเอียดงานเหมือนกันหมดครับ ต่อไปสายเป็น พี อี หมดนะครับ มีท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้นะครับ ท่านอยากได้แบบไหนนะครับ ให้คำแนะนำได้ จะต่อแบบไหนนะครับ ชอบแบบไหนแนะนำได้ อยากได้บ่วงเล็กบ่วงใหญ่หลักสั้นหลักยาว สามารถสั่งได้นะครับ สั่งมาเดี๋ยวจัดให้นะครับ อยากได้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ มีครบนะครับ กระเป๋าไก่ตอนะครับ นี่นกวักนกอีลุมนะครับ นี่ลายพรางทหารแท้นะครับ กระเป๋านะครับ ซิปบนซิปหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ ผ้าแท้นะครับ นี่ครับ ซิปดูซิปนะครับ เป็นระบบล็อกนะครับ ชุดฝึกทหารนะครับ ลายพรางทหารนะครับ ผ้าหนาๆนะครับ เกรดดีๆนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจ ใส่แล้วไก่ไม่หย่อนนะครับ โอเคนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหน สอบถามดูก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ รับของแล้วท่านค่อยจ่ายเงินนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ